rurakphasathai
ตอนอ้อยเข้าปากช้าง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
แหมสองพี่น้องนั่งร้องเพลงกันสนุกเชียว เมื่อ2-3 วันก่อนก็มีช้างมาแถวๆนี้จ้ะเด็กๆไปมุงดูช้างกันใหญ่พี่พศเองยังซื้ออ้อยให้ช้างกินด้วยละพออ้อยเข้าปากช้างแล้วช้างมันไม่ยอมปล่อยเลยจ้า
อ๋อเหมือนที่เขาพูดกันว่าอ้อยเข้าปากช้างยากที่จะง้างออกมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
พี่พศครับแล้วอย่างนี้พอจะเรียกว่าอ้อยเข้าปากช้างได้หรือเปล่าครับดีใจให้ใจดียืมสตางค์ไปซื้อไอศกรีมตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็เฝ้ารอตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่มีวี่แววคืนมาสักสลึงเลยครับ
<laughs> แบบนี้สงสัยอ้อยจะเข้าปากช้างเสียแล้วล่ะจ้า <laughs> อย่าลืมนะครับเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง